สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ถ้าเอ่ยชื่อสมเด็จย่ากับโรงเรียนสตรีวิทยามีความสัมพันธ์กันอย่างไรหลายท่านนี้อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ คุณผู้ฟังครับโรงเรียนสตรีวิทยานี่ก่อตั้งมาตั้งแต่ ร้อยกว่าปีแล้วนะครับเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีเกียรติประวัติมาอย่างยาวนานที่สำคัญยิ่งก็คือเป็นสถานศึกษาของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงศึกษาเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ ทรงเข้าศึกษาตั้งแต่พระชนมายุแปดพรรษาประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ห้าสิบเอ็ด นะครับจนกระทั่งจบชั้นประถมศึกษาปีที่สามเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระชนมายุ สิบสาม พรรษา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในช่วงเยาว์วัย ทรงย้ายมาศึกษาที่โรงเรียนสตรีวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในยุคนั้น คือยุคระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ซึ่งขณะนั้น พระองค์ได้รับการถวายตัวเป็นข้าหลวงของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรณพระตำหนักสวนสี่ฤดู แต่เนื่องจากยังทรงพระเยาว์และการเดินทางไปโรงเรียนยังไม่สะดวกผู้ใหญ่ที่พระตำหนักสวนสี่ฤดู จึงนำพระองค์ไปฝากเอาไว้ที่บ้านของคุณหวน หงสกุลซึ่งเป็นข้าหลวงของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรซึ่งอยู่หน้าวัดมหันนภารามเพื่อที่จะได้ทรงอยู่ใกล้โรงเรียน ในช่วงนั้นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระดำเนินไปโรงเรียนพร้อมกับญาติและคุณหวน เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารเที่ยงเพื่อนผู้นี้ ก็จะแบ่งอาหารปิ่นโตให้เสวยด้วยเพราะว่าที่โรงเรียนตอนนั้นไม่มีอาหารขายนะครับ วันหนึ่งครับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงได้รับบาดเจ็บ จากเข็มตำพระหัตถ์จนมิดด้ามจึงต้องเข้ารับการรักษาและพัก รักษาที่บ้านพระยาดำรงแพทยาคุณ ซึ่งต่อมาเป็นผู้ที่ชักชวนให้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งขณะนั้น ทรงกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับให้เข้าเรียนวิชาพยาบาลที่โรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และหญิงพยาบาลแห่งศิริราช หลังจากจบการศึกษาที่โรงเรียนสตรีวิทยาแล้วจึงทรงลาออกไปศึกษาต่อในโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และหญิงพยาบาล แห่งศิริราชซึ่งต่อมาพระองค์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนพยาบาลไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จึงได้ทรงรู้จักกับสมเด็จพระบรมราชชนก ได้ทรงมั่น และอภิเษกสมรสในเวลาต่อมา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงรับโรงเรียนสตรีวิทยาไว้ในพระราชูปถัมภ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล คุณผู้ฟังครับในฐานะศิษย์เก่า พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณต่อโรงเรียนสตรีวิทยาตลอดมา ทรงเป็นองค์พระราชูปถัมภ์ของโรงเรียนในกิจการด้านการศึกษา เช่นเมื่อครั้งอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระบรมราชชนก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ได้พระราชทานเงินเพื่อเกื้อกูลโรงเรียนสตรีวิทยาเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท โรงเรียนได้นำเงินนี้มาก่อสร้างอาคารเรียนเป็นเรือนไม้สองชั้นหกห้องเรียน และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้พระราชทานเงินส่วนพระองค์จำนวน หนึ่งแสน บาทเพื่อสมทบในการสร้างอาคารเรียนเพิ่มเติมอีกด้วย และนอกจากนี้นะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนียังได้พระราชทานทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่มีฐานะยากจน โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้พระราชทานเงินให้แก่โรงเรียนจำนวน ห้าพัน บาท โดยมอบให้กระทรวงศึกษาธิการนำเงินนี้ไปฝากไว้ในธนาคารเพื่อเก็บดอกออกผล เป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนยากจนในนามทุนสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล ต่อมาครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้พระราชทานเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท เพื่อนำดอกผลมาเป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียน โรงเรียนสตรีวิทยาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และทรงรับโรงเรียนสตรีวิทยา สตรีวิทยาสมาคม สมาคมผู้ปกครองและครูสตรีวิทยาตลอดจนมูลนิธิสตรีวิทยาเข้าไว้ในพระอุปถัมภ์